ทาส่วนผสมโดยทาตามแนวกล้ามเนื้อบนใบหน้า บริเวณใบหน้าทาจากกึ่งกลางหน้าออกสู่ด้านข้าง ยกเว้นรอบดวงตาและริมฝีปาก บริเวณลำคอ เริ่มทาจากบริเวณฐานลำคอในแนวตั้งขึ้นสู่ปลายคาง ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีจนรู้สึกกระชับผิว ไม่ควรเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อใบหน้า ขณะที่ส่วนผสมเริ่มแห้งจะรู้สึกได้ว่าผิวหน้ากระชับและถูกยกขึ้น ในตอนนี้คอลลาเจนและอิลาสตินในส่วนผสมจะซึมเข้าสู่ผิวผ่านรูขุมขนที่ถูกเปิดไว้ ซึ่งจะรู้สึกได้ถึงความเย็น เมื่อส่วนผสมแห้งแล้ว ของเหลวที่ระเหยไปจะช่วยยกกระชับรูขุมขน เช็ดส่วนผสมที่แห้งออกโดยชุบฟองน้ำด้วยน้ำเย็น แล้วลูบออกเบาๆตามแนวกล้ามเนื้อใบหน้า ลูบลงบริเวณลำคอ น้ำเย็นจะช่วยกระชับรูขุมขนมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ห้ามล้างด้วยทิชชู่หรือครีม ซับหน้าให้แห้งด้วยผ้าขนหนูที่สะอาด สังเกตได้ว่ารูขุมขนจะปิดกระชับให้ผิวเนียนเรียบอย่างเห็นได้ชัด ขั้นตอนที่สองเพื่อผิวยกกระชับ เนื้อผิวละเอียดและดูอ่อนเยาว์นานเท่านาน ทา Collagenic Face Lift Cream โดยเกลี่ยเนื้อครีมบนผิวหน้าและลำคอตามแนวกล้ามเนื้อ โดยใช้ทุกครั้งทันทีหลังจากใช้ Face Mask Powder และ Gel Booster ควรใช้ทุกวันเมื่อต้องการฟื้นฟูผิวให้ได้ผลเร็วยิ่งขึ้น ขั้นตอนที่สามเพื่อผิวรอบดวงตาสดใส ยกกระชับผิวให้ริ้วรอยจางหาย ถอดล็อกคอขวดออก กดส่วนหัวเข้ากับส่วนตัวขวดเพื่อให้ผงวิตามินซีสดรวมกับเจลซีรั่ม เขย่าให้เข้ากันประมาณ ยี่สิบ ครั้ง จะเห็นเนื้อสินค้าที่เข้ากันผ่านช่องหน้าต่าง ใช้ปลายนิ้วนางแตะซีรั่มเบาๆ ทาบริเวณใต้ดวงตา ห่างจากขอบตาราวหนึ่งเซนติเมตร ไม่ควรให้เข้าหรือสัมผัสบริเวณเปลือกตา เพราะผิวผู้หญิงแต่ละวัยมีความต้องการแตกต่างกัน เพื่อผลลัพธ์สูงสุดในการคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวของคุณ ควรใช้ผลิตภัณฑ์ตามความถี่ที่เหมาะสมกับอายุ เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ Face Mask Powder และ Gel Booster ผลการตรวจสภาพผิวของกลุ่มตัวอย่างจากเครื่องวิเคราะห์ผิวแสดงให้เห็นว่า aviance Collagenic Lift ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวหน้าและลดเลือนริ้วรอยอย่างเห็นได้ชัด
ใช้ Collagenic Lift ครั้งแรกเลยเนี่ยนะคะ ที่ทดลองใช้ก็ตอนที่เราเอาตัวผลิตภัณฑ์ทาลงไปบนหน้าเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกเย็นสบาย แล้วก็ไม่มีกลิ่นฉุนมากนักนะคะ แล้วพอเราทาได้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอแล้ว แล้วช่วงเวลาที่เราทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มค่อยๆเริ่มรู้สึกว่า เอ่อจะมีการกระชับตึงของผิวหน้า แต่ว่าเป็นการกระชับตึงที่ไม่เจ็บนะคะ แต่จะออกจั๊กจี้ด้วยซ้ำไปอะค่ะ รู้สึกได้ทันทีเลยนะคะว่าผิวของเราเนี่ยรู้สึกมีความยืดหยุ่นมากขึ้นจากเดิมทีที่ก่อนที่เราจะใช้นะคะ แล้วก็กระชับ แล้วก็เนียนนุ่มลื่นขึ้นค่ะ พอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นผลที่ชัดเจนมากขึ้นอีกนะคะ ก็คือริ้วรอยรอบดวงตาต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะค่อยๆลดน้อยหายลงไปค่ะ แล้วก็ส่วนผิวที่รูขุมขนตรงนี้ค่ะ ว่าจะเป็นคนที่รูขุมขนตรงนี้ใหญ่มากๆใช่ไหมคะ พอใช้ไปบ่อยๆเข้าเนี่ยก็ทำให้กระชับ แล้วก็รูขุมขนเราแทบจะแบบว่าแทบจะไม่เห็นแล้วอะค่ะ ทำให้เราไม่มีปัญหาเรื่องสิวอุดตันด้วยค่ะ แล้วก็ผิวหน้าเราเนี่ยก็จะยิ่งแบบเรียบนุ่ม แล้วตอนนี้ก็แบบว่าเหมือนกลับไปเหมือนเหมือนเด็กๆอีกแล้วค่ะ เริ่มมีหยุยๆบนหน้าแล้วค่ะ
ตั้งแต่อายุ สามสิบ มาเนี่ยนะคะ ก็ยอมรับว่ามองหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับหน้ามาตลอดนะคะ อยากจะมองหาผลิตภัณฑ์ที่ทำให้รอยหมองคล้ำบนใบหน้าเนี่ยลดลง มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ได้ให้คำแนะนำว่า Collagenic Lift เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ก็ลองเอามาใช้ดู นะคะ ตอนแรกๆเนี่ยใช้ดูก็รู้สึกทันทีเลยว่า อืม หน้าเราสดชื่นขึ้นนะ หน้าเรากระชับขึ้นนะ มีคนทักว่า หน้าใสขึ้น นะคะ เรารู้สึกเองด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใต้ตาและตรงร่องอันนี้จะค่อยๆตื้นขึ้นตื้นขึ้นนะคะ ที่ประทับใจในเจ้าตัว Collagenic Lift นะคะ ก็เพราะว่านอกเหนือจากให้ผล ที่เห็นได้ชัดทั้งระยะสั้น ยิ่งระยะยาวเนี่ยมีความรู้สึกว่า หน้าของเราเนี่ยนะคะเนียนขึ้น แล้วก็ได้ผลจากผลิตภัณฑ์ Collagenic Lift เนี่ยอย่างต่อเนื่อง คิดว่าจะต้องใช้อย่างต่อไปเรื่อยๆละค่ะ
อาวียองซ์ Collagenic Lift ชุดบำรุงและยกกระชับผิวหน้าสูตรอ่อนโยน ช่วยหยุดเวลาให้กับผิว เนรมิตโครงสร้างผิวใหม่ให้กับใบหน้า เพื่อคงใบหน้าอ่อนเยาว์ดุจวัยแรกสาวของคุณไว้ ตราบนานเท่านาน สาม ขั้นตอนการยกกระชับผิวหน้าอย่างอ่อนโยน ขั้นตอนแรกที่ผิวหน้าได้รับการกระตุ้นคืนความกระชับ ใช้ที่คาดผมเก็บผมให้เรียบร้อย หลังทำความสะอาดผิวหน้าด้วยครีมหรือโฟมอาวียองซ์ ใช้ฟองน้ำที่ให้มาในชุด ชุบน้ำอุ่น เช็ดใบหน้าให้ทั่วเพื่อให้รูขุมขนบนใบหน้าเปิด ตักผง Face Mask Powder หนึ่งช้อนพูน ผสมกับเจล booster สองช้อนในถ้วยผสม ค่อยๆคนให้ส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกัน ใช้แปรงทาส่วนผสมโดยทาตามแนวกล้ามเนื้อบนใบหน้า บริเวณใบหน้าทาจากกึ่งกลางหน้า